อ่าสวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูไข่หอยเชอรี่สีทองนะครับผม สั่งไปประมาณ สามถึงสี่ วันครับผมมาถึงแล้ว เดี๋ยวเรามาดูวิธีแพ็คข้างในกันนะครับว่า เขาแพ็คแบบไหน กว่าที่จะมาส่งถึงมือเรา อ่า เดี๋ยวเราตัดก่อนนะครับ สั่งไปแค่ แปดลังนะผมแปดแปดลังไข่ อ่าก็น่าจะเป็นกล่อง เล็กๆเดี๋ยวเรามาดูวิธีแพ็คกันนะครับว่า เขาแพ็คกันยังไง เผื่อในอนาคต เราเอง อาจจะต้องเป็นคนที่แพ็คส่งนะครับ มาแล้วครับ นี่ครับ เจ้าตัวเล็ก ไข่ สีทอง อยู่ข้างในครับผม
这次我真的睡着了。
เดี๋ยวแกะอีกชั้นหนึ่ง เขาก็แพ็คให้มาอย่างดีนะครับผม มีบับเบิ้ล หรืออะไรเนี่ยเขาเรียกพลาสติกเนี่ย ลูก พลาสติกรอง อืม เปิดดูพร้อมกันนะครับ <laughs> ยังไม่เจอครับผม ยังมีอีกชั้น อ่า อ่า ยังไม่เจอครับผมเพราะว่าเขาแพ็คมาอย่างดีเลยครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับชิ้นแรก แพ็คอย่างแน่นหนาอย่างดีเลยครับผม โอ้โห ปึ๊บ อ่านี่ครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันอีก สักลังนะครับผม ดูซิว่าน้องๆก็จะเป็นยังไงฮะน้องๆหอย อ่า โอเคครับผม สมบูรณ์นะครับเหมือนใกล้จะฟักแล้วแหละครับผม เดี๋ยวเราเอาไปเตรียมลงตะกร้ากันเลยดีกว่าครับ ลงตะกร้าเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับไข่หอยเชอรี่พันธุ์สีทองของเรา ทั้งหมดแปดรังครับ